โอ้ ไม่ไหวแล้ว ซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า มาแล้วทุกคน
เย้
กลับมาแล้ว
สัปดาห์แรกนี่คือแบบเดือดแน่ ๆ ที่โคราช หนึ่งถึงสาม สิงหานี้
เตรียมเสียงกันยัง
จริง บรรยากาศต้องแบบคึกคักสุด ๆ แน่นอนเลย วันนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อยมะ เทียบฟอร์ม สี่ ทีมตัวตึงอาเซียน
จัดไปไทยแลนด์แชมป์เก่าเจ้าบ้าน
เวียดนามคู่ปรับตลอดกาลที่แบบฟอร์มร้อนมากตอนนี้
อินโดนีเซียที่มีข่าวดีแต่ก็มีเรื่องให้คิดเยอะเหมือนกัน
แล้วก็ฟิลิปปินส์มามืดที่แบบโหพัฒนาเร็วเวอร์
คือเราไปส่องมาหลายที่เลยนะ ทั้ง ASEAN Comments Sportilism to Volleyball Crazy อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ มีเวียดนาม .vn กรุงเทพธุรกิจ อีกเพียบ คือกลั่นมาให้เราว่าอะไรเด็ด
โอเค โอเค แล้วปีนี้มีอะไรพิเศษนะ
ที่สำคัญสุดๆ เลยนะ คือครั้งแรกเลยอะที่จะคิดคะแนนอันดับโลก เอฟ ไอ วี บี ด้วย
เอาจริงดิ
ใช่ แต่ยกเว้นทีมไทยนะ แต่สำหรับเวียดนาม อินโด ฟิลิปปินส์อื้อหือนี่คือโอกาสทองเลย ขยับ ranking กันไป
โห งี้แข่งกันไฟลุกแน่ ใส่เต็มทุกแมตช์ชัวร์
ชัวร์แถมมีโค้ชออตเกียรติพงษ์ comeback คุมไทยอีก
ว้าว ตำนานกลับมา
แล้วเวียดนามก็เพิ่งได้แชมป์ เอ วี ซี Challenge Cup มาสดๆ ร้อนๆ
ส่วนฟิลิปปินส์ก็ได้รองแชมป์รายการเดียวกันใช่ไหม
ใช่เลย คือแบบสถานการณ์มันน่าตื่นเต้นมากจริง ๆ
โอเค มาเริ่มที่เจ้าภาพก่อนเลย ทีมชาติไทย อันดับ ยี่สิบ โลก แชมป์เก่า สี่ สมัยซ้อน
สถิตินี่คือแบบข้อมูลจาก ASEAN Comments บอกว่าไร้พ่าย ยี่สิบเอ็ด นัดรวดในรายการนี้เลยนะ
โหดไปไหมอ่ะ ยี่สิบเอ็ด นัด แล้วรายชื่อล่ะ เห็นว่ามาเต็ม
สมาคมประกาศมาแล้ว สิบสี่ คนชุดใหญ่จัดเต็ม พรพรรณก็มา เพียวอัชราพร บีมพิมพิชยา แนนพัดดาว แป้นปิยนุช คือดาวดังมาครบ
แจ่มเลย งี้ก็สบายใจได้เปลาะหนึ่ง
เอ่อแต่ก็น่าสนใจนะ เพราะมันมีข้อมูลก่อนหน้านี้เหมือนกันจาก ASEAN Comment นั่นแหละ ว่าโค้ชออสอาจจะลองชุดผสม
อ่ะ
ใช่ อาจจะให้โอกาสดาวรุ่ง หรือแบบพักตัวหลักไว้รอชิงแชมป์โลกมิ
เอ๊ะ แล้วการประกาศชุดใหญ่นี่คือ แผนหลอกปะหรือยังไง
นั่นสิ อาจจะเป็นแผนหรืออาจจะยืนพื้นชุดใหญ่จริง แต่แบบค่อยๆ สลับให้ดาวรุ่งลงบ้าง อันเนี้ยต้องรอดูหน้างานเลยว่าจะกระทบฟอร์มความต่อเนื่องอะไรอย่างนี้ไหม
โหลุ้นเลย แบบนี้ยิ่งเดายาก อ่ะ งั้นไปต่อที่ผู้ท้าชิงเบอร์หนึ่งเวียดนาม
ทีมนี้คือแบบมาแรงแซงทางโค้งสุดๆ แชมป์ เอ วี ซี ล่าสุดนี่คือเพิ่มความมั่นใจไปแบบโอ้โห เยอะมาก
ตั้งเป้าล้มไทยเลยงานนี้
แน่นอน ชุดนี้ของเวียดนามคือแข็งแกร่งจริง นำโดยบิชเตียนหรือ สี่ ที อ่ะ คนที่เป็น เอ็ม วี พี จาก เอ วี ซี Cup ตบโหดมาก
สี่ทีนี่คือ The Back เลยปะ
ประมาณนั้นเลย แล้วก็มีทรานทิทัน ทวีหรือ ที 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 ที่สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร อ่ะ อันนี้คืออาวุธหนักสุด
หนึ่ ร้อยเก้าสิบสาม โห สูงมาก บล็อกสบายเลยดิ
ใช่ใช่แล้วจุดตบเขาก็สูงมากด้วย ตีข้ามบล็อก ตี touch out เก่งเลย แถมส่งลิเบโรมาตั้ง สาม คนแน่
สามคนเลยเหรอ ทำไมอ่ะ
แสดงว่าเขาเน้นเกมรับบอลแรกสุดๆ ไง เพื่อป้อนบอลให้ตัวตบหลักอย่าง สี่ ที กับ ที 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 ได้เล่นง่ายๆ อาจจะเตรียมรับมือบอลเสิร์ฟไทยด้วย
ว้าว คิดเยอะนะเนี่ย โอเค ต่อไปฟิลิปปินส์ม้ามืดตัวจริง อันดับ สี่สิบเจ็ด โลก
ทีมนี้มาแรงจริง พัฒนาเร็วมากๆ ปีที่แล้วนี่ชนะอินโดได้ทั้งสองสนามเลยนะ
โห ไม่ธรรมดา
ใช่เลย รองแชมป์ เอ วี ซี Challenge Cup ปีล่าสุดก็ไม่ใช่ฟลุก ชุดนี้ส่งมา สิบหก คน ตัวหลักๆจาก เอ วี ซี Cup กลับมาเพียบ โซโลมอน เบเลน ปโลมาตา กัม แล้วก็ลิเบโรคนเก่งเมเดียก็มา
แล้วที่ว่าระบบทีมดีขึ้นนี่คือตรงไหนชัดๆอะ
คือระบบทีมเขาดีขึ้นมาก โดยเฉพาะเกมรับ เหนียวขึ้นเยอะทำให้มีโอกาสโต้กลับได้บ่อยขึ้น บอลแรกการต่อบอลก็ดีขึ้น เซตเตอร์ทำงานง่าย จ่ายบอลได้หลากหลายขึ้น
อ๋อ เข้าใจละ แต่จะยืนระยะไหวเปล่าเวลาเจอทีมแข็งๆ อย่างไทยหรือเวียดนาม
นั่นแหละคือความท้าทายเลย เรื่องความสม่ำเสมอเนี่ย ต้องดูว่าพอเจอบททดสอบหนักๆ จะยังเล่นได้ตามมาตรฐานตัวเองไหม
อ่าฮะ มาถึงทีมสุดท้าย อินโดนีเซีย อันดับ ห้าสิบ โลก ปีที่แล้วได้ที่ สี่ ส่วน เอ วี ซี Cup ล่าสุดจบที่ ห้า
ปีนี้ข่าวดีสุดๆ ของเขาเลยคือ เมกวาตีซุปตากลับมาแล้ว
โอ้โห เมกาวาตี เกมรุกมาแน่
ช่วยได้เยอะแน่นอน แต่มันก็มีข่าวร้ายเหมือนกันไง โยลายูเลียนา ตัวเก่งที่เล่นได้ทั้ง เอ็ม บี ทั้ง โอ พี อ่ะอำลาทีมชาติไปแล้ว
อ้าว จริงดิ เสียดายเลย คนนี้เก่งนะ
ใช่ กระทบความหลากหลายเยอะเลย แล้วเหมือนจะมีข่าวว่า ราตรีวูลันดารีก็เจ็บ อาจจะรวมถึงวิลดา นูฟาดิละ เอ็ม บี ตัวหลักอีกคนด้วยหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์
โหงี้ปัญหาเยอะเลยดิ แล้วเมกาวตีคนเดียวจะแบกไหวไหมเนี่ย เทียบกับปีก่อนๆที่ดูมีตัวช่วยเยอะกว่านี้
นี่แหละคือคำถามใหญ่เลย บวกกับปัญหาเดิมๆ คือเวลาเตรียมทีมน้อย แล้วยังต้องมาเจอฟิลิปปินส์ที่แข็งขึ้นอีก มันเป็นโจทย์ที่หนักมากเลยสำหรับอินโดสนามแรกนี้
แถมเมกาวตีเขายืนยันด้วยใช่ไหมเหรอว่าจะไม่เล่นซีเกมปลายปี
ใช่ใช่ยืนยันเองเลย
โห งั้นลองมาเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งกันหน่อยมะ แบบเร็วๆ ใครดูดีกว่าตรงไหน
โอเค โอเค เอาแบบคร่าวๆ จากข้อมูลที่รวบรวมมานะ
จัดมา
Setter S ไทย พรพรรณ ประสบการณ์ความหลากหลาย ยังดูเหนือกว่า แต่เวียดนามลำอวันก็แน่นอน เข้าขากับตัวหลักดี
อืมอืม
Libero ไทยปิยนุชยังเก๊าเกม อ่านทางบอลดีสุด แต่ฟิลิปปินส์เมเดียคลาวก็ฟอร์มดีวันดีคืน ส่วนเวียดนามมีตั้ง สาม คน อาจจะช่วยเรื่องความสด แท็กติกรับเสิร์ฟ
น่าสนใจ
หัวเสา โอ เอช ไทยตัวเลือกเยอะสุด ทั้งรุกทั้งรับ แต่เวียดนามมี ที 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 สูง ร้อยเก้าสิบสาม เป็นตัวเปลี่ยนเกมได้เลย ฟิลิปปินส์ก็มีดาวรุ่งน่าจับตา
โอเค
บีหลัง โอ พี ชั่วโมงนี้ต้องยอมให้บิชดิเวียนของเวียดนามจริง ๆ ดูจะแบกแต้มสำคัญได้ดีกว่า ส่วนไทยบีม พิมพิชยาก็อันตราย แต่ต้องรอดูฟอร์ม อินโดก็มีเมกาวาตีที่แบกแน่ๆ
และบอลเร็ว
บอลเร็ว เอ็ม บี ไทย แนนทัดดาวกับเตยหัตถยา ประสบการณ์ความเข้าใจเกมดีสุด เวียดนามก็มีตัวบล็อกดี ส่วนฟิลิปปินส์กับอินโดอาจต้องลุ้นฟอร์มหน้างาน โดยเฉพาะอินโดถ้าขาดวิลดาไปอีกคนนี่ อืม
โห ชัดเจนขึ้นเยอะเลย แล้วมันสำคัญสำคัญล่ะ มีวันไหนห้ามพลาด
ดูตารางจากกรุงเทพธุรกิจนะ วันแรกเลย หนึ่ง สิงหา ฟิลิปปินส์เจอไทยตอน ห้าโมงเย็น อันนี้น่าดูว่าฟิลิปปินส์จะสู้ได้แค่ไหน
น่าสนใจ น่าสนใจ
ส่วนวันสุดท้าย สาม สิงหาตอนบ่ายโมงครึ่ง ฟิลิปปินส์เจออินโดนีเซีย คู่นี้น่าจะชิงที่ สาม กันแบบมันหยด
เดือดแน่คู่นี้
แล้ว ห้าโมงเย็นวันเดียวกัน คู่หยุดโลก ไทยปะทะเวียดนาม น่าจะเป็นนัดชิงแชมป์สนามแรกกันเลย
โอ้โห แมตช์นี้ห้ามพลาดเด็ดขาด เดิมพันมันสูงจริง ๆ นะ โดยเฉพาะคะแนน FIVB ของอีก สาม ทีมอะ
ใช่เลย แถมแข่งที่โคราชอีก เสียงเชียร์ไทยเรากระหึ่มแน่ ๆ ช่วยได้เยอะเลย
สรุปสรุปภาพรวมหน่อยสิ
ก็ไทยยังเป็นเต็งหนึ่งแหละ ด้วยศักยภาพเสียงเชียร์ แต่ก็มีคำถามเรื่องชุดผู้เล่นว่าจะผสมเยอะแค่ไหน
อืม
เวียดนามคือผู้ท้าชิงที่อันตรายสุดๆ ฟอร์มกำลังพีคเลย
ฟิลิปปินส์
ม้ามืดที่ห้ามประมาทเด็ดขาด ส่วนอินโดนีเซียต้องลุ้นว่าเมกาวาตีจะช่วยทีมได้มากพอหรือเปล่า ภายใต้ข้อจำกัดที่มี สรุปคือสนุกแน่นอน
เออ แต่พอนึกนึกดูแล้วมันก็น่าคิดต่อนะว่า มองยาวๆไปเลยอ่ะ การสร้างทีมแบบไหนมันจะ work สุดในอาเซียน
หมายถึงยังไง
ก็แบบ แบบไทยที่พยายามผสมดาวรุ่งตลอด หรือแบบเวียดนามที่ใช้แกนหลักเก่าๆ ประคองทีม หรือการพัฒนาแบบก้าวกระโดดของฟิลิปปินส์กับอินโด ที่แบบต้องอาศัยจังหวะโอกาส แบบไหนมันจะยั่งยืนและช่วยยกระดับวอลเลย์บอลอาเซียนได้ดีที่สุดกันนะ
โห เป็นคำถามที่ดีมากเลย เป็นเรื่องที่ต้องหาคำตอบกันต่อไปยาวๆเลยแหละ น่าติดตามมากๆจริง ๆ
ฟังคลิปแล้วเนื้อหาโดนใจชอบแบบนี้ แชร์คลิปนี้ติดตามคลิปใหม่ๆจากช่อง ASEAN Comment กดติดตามช่องแบบสั่นกระดิ่งได้เลยครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ